ในนามของทาง HYDE Heritage นะคะ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับทุกท่านในวันนี้อีกครั้งนะคะ ทางเราเนี่ยก็มีความยินดีมากที่ได้ร่วมมือกับทาง True Digital และทาง Zipmex ในวันนี้เนี่ยตึก HYDE Heritage นะคะมั่นใจได้ว่าจะเป็นตึกที่ดีที่สุดในตึกหนึ่งในย่านสุขุมวิท
สิ่งที่ทาง Grand Asset นะครับ แล้วก็ทาง HYDE Heritage ทำนะครับ ถือว่า innovative มาก ก็คือยอมรับสินทรัพย์ดิจิทัลเป็น payment สิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือเรื่อง adoption เราลองคิดดูว่าทำไมหลักทรัพย์ทำไม่ได้ เอาหุ้นมาซื้อบ้าน แต่ก็ไม่เคยเกิดขึ้น เพราะว่า infrastructure ไม่มี โอนหุ้นกันก็ลำบากมากมาย อันนี้โอนสินทรัพย์ดิจิทัลผ่านโทรศัพท์มือถือเข้า wallet ตรงนี้ได้เลยได้ทันทีครับ มันเลยเกิด adoption เกิดขึ้น
สิ่งที่เราได้ทำร่วมกันกับทาง Grand Asset ในโครงการ HYDE Heritage เนี่ยเรา provide ตั้งแต่โครงข่ายพื้นฐานก็คืออินเทอร์เน็ตความเร็วสูง Facility Service ทั้งหมดนะครับ ลิฟต์อัจฉริยะรวมไปถึงเข้าไปในบ้านโดยในห้องนะครับ แล้วทั้งหมดนี้เนี่ยควบรวมอยู่ในระบบเดียวนะครับ ก็คือ True Smart Living เต็มระบบที่นี่ที่แรกนะครับเนี่ยแหละครับคือจริงๆแล้วการใช้เทคโนโลยี แล้วก็เพื่อตอบโจทย์การอยู่อาศัยยุคใหม่จริงๆเลยครับ